สวัสดีครับผม โอ้ยหนาวพี่น้อง นั่งตากแดดกันยังหนาวคือเก่าอยู่ โอ้ย ไปดังไฟแล้วครับ ดังไฟผิงแล้วงาน ถอยมางานกับควันครับควันควัน ควันครับควัน ตอนนี้ก็ สิบเจ็ดองศานะครับโอ้อยู่ลำปลายมาศ พอสมควรอยู่ โอ้ย อยู่ลำปลายมาศก็สิบเจ็ดองศานะครับ ก็ไฟพิงครับ ว้า ถอยออกมาอยู่ ป่าผักคือเก่าเลยพี่น้องเอ้ยมือมือนึงบ่ได้ไปไสแล้วครับ อยู่สวนผักคือเก่านั่นแหละ ชีวิตนี่ก็อยู่ในสวนผักกับอยู่กับคนป่วยนี่นะครับ แต่คนป่วยก็บ่มีนะครับ คนป่วยก็บ่มีหรอกครับ เรียกว่าร้านยังปิดอยู่นะครับ ร้านยังปิดอยู่ก็มีแต่ ผักงามๆนี่แหละครับสิให้เบิ่ง ผักงามๆนี่แหละครับ ให้พี่น้องป้องปายได้เบิ่งกัน โอ้ยมันก็งามอีหลี เขียวอุ้มทุ่มอยู่ครับโอ้ยแต่สะอ่อนได้
ยังไม่รู้เลยค่ะเฮียต้องถามเจ๊ก่อน
ตาสะอ่อนหลายครับตาสะอ่อนหลาย โอ้เข้ากับบรรยากาศหน้าหนาวครับพอดีไว้ต้อนรับนะครับ ผู้ป่วยที่กำลังจะเข้ามาใหม่นะครับ นี่ครับเพิ่งใส่ น้ำใส่ปุ๋ยนะครับ ใส่ปุ๋ยเติมน้ำเข้าไปใหม่นะครับอ่าเพื่อความสวยงามนะครับ เบิ่งตอนเช้าๆครับออกมาเบิ่งใส่ปุ๋ยไปสามมือที่แล้วนะครับ อ่าตอนนี้ก็รู้สึกว่ามีชีวิตชีวานะครับ มีชีวิตชีวาขึ้นนะครับ เอ้งาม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  สุดยอดครับ สวยงามเลยทีเดียว นี่ครับ จำหน่ายต้นละสิบบาทอ่า เขตนี่เขตนี่นะครับ ลำปลายมาศนี่นะครับ ผู้ใดอยู่ใกล้ๆร้านนวดเพื่อสุขภาพลำปลายมาศนะครับหรือว่า แถวๆธนาคารกรุงไทยนี่นะครับอ่าแถวๆธนาคารกรุงไทยนะครับ แถวๆสถานีรถไฟมันนี่ครับ อ่าอยู่โซนนี้นะครับโซนบ้าน หนองแสงนะครับอ่า ผู้ใดอยากได้เด้อพี่น้องเด้อตัวละสิบบาทนี่ครับ อ่าเฉพาะนี่นะครับพื้นที่ใกล้เคียงนี่ครับนี่ครับ อ่าหรือว่า ผู้ที่เห็นนะครับสนจิตสนใจนะครับ ที่ทักมาถามนะครับ ว่าเฮ็ดแบบใดแบบใดนะครับมายินดีให้คำแนะนำนะครับ ยินดีให้คำแนะนำแต่สำหรับผู้ที่เห็นคลิปนี้ครับระยะไกลๆนะครับบ้านหนองแสงนะครับระยะใกล้เคียงเขตนี้นะครับ อยู่ในอำเภอลำปลายมาศนี่ครับ เข้ามาซื้อได้เลยนะครับ ต้นละสิบบาทครับผมก็จะมี green oak red oak นะครับ แล้วก็ ขึ้นช่ายนะครับ แล้วก็ โอ้ผักพอดแล้วก็โอ้อะไรอีกหลายๆอย่างเยอะแยะครับมาเลือกเลย มาเลือกดูเลยนะครับผมอาจจะ เฮ็ดคลิปได้บ่ทั่วถึงนะครับเฮ็ดในเบื้องได้บ่ทั่วถึงเพราะว่าผมบ่สะดวกนะครับผมเวลาผมเดินเนี่ยกล้องมันสั่นนะครับ เพราะผมร่างกายก็บ่แข็งแรงนะครับผมต้อง ทั้งนั่งทั้งยืนนะครับยืนนิ่งๆครับแล้วก็บางทีก็นั่งเฮ็ดคลิปนะครับ ความลำบากครับว่าผมอ่อนแรงนะครับ ยังยังฟื้นฟูร่างกายอีกเยอะครับ สู้ๆกันไปนะครับ ขอโทษขออภัยหลายๆที่ รีวิวบ่ เต็มที่นะครับรีวิวบ่ได้เต็มที่นะครับ ขอโทษอภัยหลายๆเลยครับพี่น้อง พยายามนะครับพยายาม ตอนนี้ก็ กำลังฟื้นฟูเจ้าของครับก็ไปได้ กะ ตอนนี้ก็เริ่มดิปล่อยไม้ย่างได้แล้วครับสำหรับอาการของผมนะครับ อ่าทุกคนอาจจะเห็นในเพจนะครับ แต่ว่ามันต้องใช้เวลาฟื้นฟูอีกนานครับเพราะว่าผมเองก็เป็นเส้นเลือดในสมองตีบนะครับ เป็นเส้นเลือดในสมองตีบแล้วก็มี เรื่องของโรคกระดูกทับเส้นซับซ้อนด้วยนะครับมันก็เลยแบบ เป็นงานหนักสำหรับคุณหมอเลยนะครับ สำหรับตัวผมเองนะครับ ซึ่งก็เป็นงานหนักสำหรับคุณหมอเลยนะครับ เคยท้อนะครับผมไม่เคยท้อกับชีวิตครับ ตราบใดที่ยังมีลมหายใจอยู่ยังเดินได้อยู่นะครับ อ่าแขนขายังไม่ตายครับหัวใจยังสู้ครับ อ่า ยังสู้อยู่ ไม่ท้อครับไม่ท้อ อ่าฝากไปถึงผู้ป่วยหลายๆท่านนะครับอ่า อย่าเพิ่งท้อครับอย่าเพิ่งคิดว่าตัวเองเดินไม่ได้แล้วจะทำอะไรไม่ได้นะครับ ขอเพียงนี้เรามีความคิดนะครับ ความคิดดีๆความคิดดีๆนะครับคิดดีทำดี ขอแค่มีคนเป็นแขนเป็นขาให้เรา เราไม่ต้องใช้กำลังครับเราใช้ความคิดครับ ใช้ความคิดนะครับคิดที่จะทำโน่นทำนี่นะครับ มันผมเนี่ยครับไม่ค่อยจะได้ใช้กำลังส่วนมาก จะใช้สมองนะครับ จะใช้สมองในการทำงาน อ่าจะใช้ สมองในการทำงานนะครับ ใช้แรงเป็นบางอย่างนะครับอ่า ใช้แรงเป็นบางอย่าง ส่วนมากจะใช้สมอง มองทะลุมองงานนี้ทะลุนะครับ ไม่ใช่ว่าคุณเป็นเส้นเลือดในสมองตีบจะปัญญาอ่อนเสมอไปไม่ใช่นะครับ ถ้างั้นผมไม่สามารถทำ YouTube ได้ตอบเพจได้นะครับไม่สามารถที่จะรับคนป่วยเข้ามาได้ครับ อย่าเพิ่งเข้าใจผิดว่าคนที่เป็นเส้นเลือดในสมองตีบเฮ้ยมึงปัญญาอ่อนหรือเปล่าไม่ใช่นะครับอย่าไปพูดเขาอย่างนั้นนะครับ บางคนก็ไม่ถึงขั้นนั้นนะครับแค่ ร่างกายเขาอ่อนแรงเฉยๆนะครับ อย่าไปพูดเขาขั้นนั้นนะครับ ก็เหมือนที่ผมไปหาหมอบางครั้งนะครับหมอตั้งคำถามออกมา กับผมนะครับว่า ผมขอถามอะไรหน่อยหมอก็ถามผมอย่างนี้นะ ถ้าผมถามคุณเนี่ยผมจะสามารถ ตอบคำถามเขาได้ไหมเขาพูดเนี่ยแบบนี้ ผมถึงกับอึ้งเลยนะครับ พูดอย่างกับผมเป็นคนปัญญาอ่อนเนี่ย โอ้ จักหมอภาษาอะไร แล้วก็ถามอะไรไปก็ไม่รู้เรื่องที่ผมถามขึ้นไปไม่รู้เรื่องตอบผมไม่ได้ทีนี้ ไม่เอ่ยนะครับว่าหมอที่ไหนครับ เพราะผมอยู่อยู่อำเภอลำปลายมาศด้วยคงไม่ต้องเอ่ยนะครับ มันไม่ได้ปัญญาอ่อนเสมอไปนะครับคนที่เป็นเส้นเลือดในสมอง ไม่ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยผมไม่สามารถทำงานอย่างนี้ได้แน่นอนแล้วก็มานั่งพูดอย่างนี้แหละ อ่าก็อย่าเพิ่งท้อนะครับสำหรับคนที่เป็นนะครับ สู้ๆครับสู้ๆนี่เบื้องหน้าผมก็จะเป็น ที่นวดนะครับวันที่หนึ่งนี้เจอกันแน่นอนสำหรับผู้ที่จะเดินทางมารักษาที่นี่นะครับ อ่าข้างๆนั้นก็จะเป็น โฮมสเตย์หรือที่พักนะครับ สำหรับ ไว้รองรับผู้ป่วยที่จะมานอนพักรักษาตัวที่นี่นะครับผมก็ นี่นะครับ อ่าถ้ามีอาการ ต้องรักษาต่อเนื่องหรือว่าอาการหนักเราก็จะ ให้นอนข้างในนั่นเลยนะครับที่นอนหมอนมุ้งมีครบครันครับเรียบร้อยนะครับ มีทีมงานพี่ๆดูแลนะครับ ทีมงานผู้ช่วยหมอเองนะครับ ไม่ใช่ใครที่ไหนครับก็จะเป็นที่คุณหน้าคุณหน้าคุณตาคนดีนะครับ นี่ก็จะเป็นห้องนวดนะครับ ซึ่งนวดแต่ละครั้งก็จะใช้เวลาไม่นานนะครับ ใช้เวลาไม่นานครับประมาณ ยี่สิบนาทีสิบห้านาทีหรือบางคนก็ เกือบสามสิบนาทีก็จะเห็นผลนะครับว่าเป็นอะไรนะครับ เข้าไปนี่จะเป็นอะไรนี่จะรู้เลยทันทีนะครับ รู้เลยนะครับอ่าแล้วออกมาก็จะประโคมน้ำแข็งตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีผู้ช่วยหมอเดินตามออกมาประโคมน้ำแข็งให้แล้วก็จะบอก อาการนะครับว่าเป็นอย่างไรอย่างไรอย่างไรนะครับต้องใช้ระยะเวลาในการรักษากี่วันนะครับอ่าถ้าหนักก็ต้องนอนที่นี่นะครับ ส่วนเรื่องราคาก็ โทรมาได้เลยนะครับหรือว่าติดต่อมาทางทีมงานแอดมินนะครับที่เพจ นะครับเพจนวดเพื่อสุขภาพลำปลายมาศนะครับซึ่งวันนี้ก็จะ เปิดเพจตามปกตินะครับสามารถทักกันเข้ามาได้เลยนะครับ ทักกันเข้ามาได้เลยนะครับผม หรือที่เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม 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 หก เจ็ด หก หนึ่ง นะครับ โทรเข้ามาโดยตรงได้เลยสองช่องทางนะครับ สองช่องทางนะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม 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 หก เจ็ด หก หนึ่ง แล้วก็ ที่เบอร์โทร นะครับ ก็ที่เพจ เพจนวดเพื่อสุขภาพลำปลายมาศนะครับ ทักกันเข้ามาได้เลยครับผม สามารถโทรได้ตั้งแต่สองโมงเช้าถึงสี่ทุ่มนะครับ อ่าทางร้านก็จะเปิดตั้งแต่สองโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นครับผม ก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับที่เป็นโรคกระดูกทับเส้นนะครับ กำลังมองหานะครับมองหาที่ รักษานะครับ อ่ามาได้เลยนะครับ
ต่อไปกระเป๋าไม่ได้กินอยู่เลยที่หาย
ขอเชิญได้เลยครับที่นี่นะครับอ่าที่นวดที่ร้านนวดเพื่อสุขภาพลำปลายมาศของเรานะครับ อ่า รับรักษาโรคกระดูกทับเส้นทุกจุดของร่างกายนะครับไม่ว่าจะเป็นกระดูกเคลื่อนสะโพกเคลื่อนนะครับ เข้ามาได้เลยครับผม อ่าทักเข้ามาได้เลยจะได้คัดเคสกันก่อนนะครับ มาก่อนนะครับหรือว่าโทรเข้ามาก่อนนะครับท่านที่จะมาร้านนวดเพื่อสุขภาพลำปลายมาศนะครับ ทักเข้ามาก่อนครับผม โทรเข้ามานะครับจะได้คัดเคสเพราะว่าเรารับ เฉพาะเคสที่เราทำได้เท่านั้นนะครับ เคสที่เราทำได้เท่านั้นนะครับไม่ใช่ว่าจะรักษาได้ทุกเคสทุกโรคไปนะครับ ไม่ใช่นะครับอ่ามันก็จะมี โรคบางโรคนะครับโรคประจำตัวนะครับ อ่าโรคประจำตัวมีโรคหัวใจโรคไตโรคตับโรคมะเร็งโรคเอดส์นะครับ อ่าโรคพุ่มพวงอ่าไทรอยด์เป็นพิษอะไรอย่างนี้นะครับ อัมพฤกษ์อัมพาตนะครับที่ไม่สามารถรักษาได้นะครับแล้วก็การผ่าตัดที่มีการใส่เหล็กนะครับ แต่ก็จะมี บางจุดนะครับที่สามารถอะลุ่มอล่วยได้นะครับการผ่าตัดที่มีการใส่เหล็กนะครับก็จะเป็นบางจุดเพราะฉะนั้นผมจึงอยากให้โทรเข้ามานะครับ โทรเข้ามาเล่ากันกับคุณหมอนะครับ ให้ท่านได้สอบถามนะครับจะเป็นยังไงเป็นยังไงครับก็จะได้ถามอาการกัน จะได้ชัวร์นะครับเพื่อความชัวร์นะครับ อ่าเพื่อความชัวร์ก่อนที่จะเดินทางเข้ามานะครับ ว่าผมเห็นบางบางท่านนี่นะครับเดินทางเข้ามาโดยที่ไม่ได้โทรเข้ามาแล้วก็ ไม่ได้รักษานะครับเพราะว่ามาคัดเคสที่นี่แล้วก็ไม่ผ่าน ก็เป็นการเสียเงินเสียเวลาทิ้งนะครับ ผมจึงอยากให้โทรเข้ามาก่อนนะครับ โทรเข้ามาก่อนนะครับจะได้คัดเคสนะครับ ถามรายละเอียดต่างๆนะครับ แล้วก็เรื่องของการรักษานะครับค่ารักษาเท่าไหร่เท่าไหร่ถามกันให้ดีนะครับ ถามกันให้ดี อ่าถ้าคนหนึ่งรู้ก็ต้องบอกต่อกันนะครับ อ่าเมียรู้ก็บอกผัวนะครับอ่าญาติรู้ก็ต้องบอกญาติญาติก็ต้องบอกญาติผัวเมียก็ต้องบอกกันนะครับ อ่า มีแม่ก็ต้องบอกลูกลูกก็ต้องบอกแม่นะครับไม่ใช่ว่าคนหนึ่งรู้คนหนึ่งไม่รู้นะครับ มาแล้วก็มา พอจะจ่ายเงินแล้วก็ว่าโอ้ทำไมแพงจังทำไมแพงจังนะครับ ผมอยากบอกว่าบอกกันให้ดีก่อนครับมัน มีหลายครั้งครับ หลายครั้งนะครับ หลายครั้งหลายคราแต่คุณหมอก็ไม่ได้ว่าอะไรครับ ก็เชิญนะครับเชิญกลับบ้านครับเท่านั้นเองครับ อ่าเชิญกลับบ้านเท่านั้นเองครับผมต้องว่าถามกันให้ดีครับ เล่ารายละเอียดให้กันฟังครับก่อนที่จะมาครับ ถ้ารู้รายละเอียดจากที่นี่แล้วก็เล่าสู่กันฟังให้ดีครับ อ่ามีญาติบอกญาติบอกกันทุกคนครับก่อนที่จะเดินทางกลับมา ราคาเขารักษาเท่านั้นเท่านี้นะเออเราพร้อมจะไปไหมจะไปไหมอะไรอย่างนี้นะครับบอกกันให้ดี ราคาเท่าไหร่เท่าไหร่อ่านอนที่นี่รักษา เท่าไหร่ไปกลับเท่าไหร่นี่บอกกันให้ดีนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ คร่าวๆนะครับ อ่า ถ้าจะเอาละเอียดยิบก็โทรเข้ามาเหมือนที่ผมบอกนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม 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 หก เจ็ด หก หนึ่งนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม ก็ขอฝากช่องปริมนภา ชาแนลด้วยนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ